ครับกับสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic กันเหมือนเดิมนะครับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มขาขึ้นและขาลงเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับกราฟก็ยังไม่สามารถผ่านทะลุแนวต้านนะครับที่ราคา 0.0060 บาทขึ้นไปได้นะครับก็เป็นในส่วนของจุดที่เราได้อัปเดตไว้ในส่วนของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับสำหรับราคาปัจจุบันนะครับของเหรียญ Luna Classic ก็อยู่ที่ราคา 0.0058 บาทนะครับตอนนี้ก็มีแนวโน้มนะครับจะปรับตัวขึ้นมานะครับก็จะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันต่อนะครับก็สำหรับจุดแนวรับแนวต้านนะครับของเหรียญ Luna Classic ก็ยังเป็นจุดเดิมนะครับก็อย่างที่เราได้อัปเดตกันไว้นะครับก็ยังเป็นจุดในส่วนของจุดแนวรับที่ราคา 0.0044 บาทนะครับและแนวรับ 0.0050 บาทนะครับและในส่วนของจุดแนวรับ 0.0056 บาทนะครับก็จุดนี้นะครับกราฟก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับและปรับตัวขึ้นไปนะครับตอนนี้นะครับก็ในส่วนของแนวต้านนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0060 บาทนะครับจุดนี้ก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะครับแนวต้านต่อไปนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0070 บาทนะครับและ 0.00800 บาทนะครับก็ยังเป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับที่กราฟยังไม่ขึ้นไปแตะสักทีนะครับสำหรับในส่วนของแนวต้านทั้ง2จุดนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับจุดแนวรับแนวต้านก็ยังเป็นจุดที่เราอัปเดตไว้นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลบในส่วนของจุดที่เราได้อัปเดตเป็นจุดเดิมนะครับจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับในส่วนของจุดแนวโน้ม pattern ขาขึ้นนะครับวันนี้นะครับกราฟเหรียญ Luna Classic ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับและปรับตัวขึ้นมาวิ่งตามเส้นณจุดนี้นะครับเส้นสีขาวจุดนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าราคาจะสามารถดีดกลับตัวขึ้นไปณแนวต้านที่ราคา 0.0060 บาทได้หรือเปล่านะครับก็ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของจุดแนวโน้ม pattern ขาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับสำหรับแนวโน้ม pattern ขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับสามารถดีดกลับตัวขึ้นไปนะครับในส่วนของ pattern แนวโน้มขาขึ้นนะครับกราฟก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับที่ราคา 0.0060 บาทนะครับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดกราฟนะครับสามารถดีดกลับตัวข้ามขึ้นไปได้นะครับสำหรับในส่วนของจุดการทำ pattern นะครับขาขึ้นก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของแนวโน้ม pattern ขาขึ้นของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ยังรอที่แนวต้านเดิมนะครับที่ราคา 0.0070 บาทนะครับ ในส่วนนี้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ pattern แนวโน้มขาลงกันนะครับ ครับสำหรับจุดแนวโน้ม pattern ขาลงนะครับก็ถ้าเกิดกราฟนะครับสามารถปรับตัวลงมายังจุดแนวรับที่ราคา 0.0056 บาทนะครับก็สำหรับ pattern แนวโน้มขาลงนะครับกราฟก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นในจุดของ จุดแนวรับที่ราคา 0.0056 บาทนะครับก็ซึ่งจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟปรับตัวลงมานะครับจุดแนวรับต่อไปนะครับกราฟก็อาจจะลงมายังจุดแนวรับที่ราคา 0.0050 บาทนะครับก็จะลงมาประมาณนี้นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่ากราฟจะสามารถปรับตัวลงมายังจุดแนวรับจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดูจากตามเทรนเส้นนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับกราฟก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับปรับตัวตามเส้นนะครับวิ่งตามเส้นนะครับและสามารถผ่านขึ้นไปยังแนวต้านที่ราคา 0.0060 บาทขึ้นไปได้นะครับก็ขอให้กราฟนะครับปรับตัวขึ้นมาที่แนวต้านนะครับณจุดนี้นะครับก็โดยรวมนะครับสำหรับในการอัปเดต pattern แนวโน้มของเหรียญ Luna Classic ก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับสำหรับแนวโน้ม pattern ขาขึ้นและขาลงนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับในส่วนของช่อง Crypto Moon นะครับก็เป็น channel นะครับที่ ทำเกี่ยวกับการอัปเดต pattern แนวโน้มกราฟนะครับก็เป็นในส่วนของการอัปเดต pattern แนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับและเหรียญอื่นๆนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตจุดนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการวิเคราะห์จุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มขาขึ้นและขาลงนะครับก็เป็นเพียงการอัปเดตวิเคราะห์นะครับในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับของราคานะครับว่ากราฟจะไปปรับตัวณจุดไหนนะครับและมีจุดแนวรับแนวต้านที่จุดไหนต่อนะครับ ครับก็โดยรวมในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มขาขึ้นขาลงของเหรียญ Luna Classic นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับก็สำหรับในส่วนนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับและเหรียญไหนนะครับที่เพื่อนๆอยากให้ผมได้อัปเดตก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ท้ายคลิปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องคริปโตมนกันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ